เออก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาในคลิปนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขุดเหรียญ ETH ใน Binance นะฮะ ก็คือการที่เราจะขุดพูลของตัวนี้ได้ก็คือเราต้องมีบัญชีของ Binance นะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ wallet ของ Binance เท่านั้นในการขุด แล้ววันนี้ผมจะใช้ Phoenix Miner นะฮะในการขุดเหรียญ ETH นะฮะ แล้วก็การ์ดจอของผมเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที นะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยเราไปโหลด Phoenix Phoenix Miner มา เอ้ย Phoenix Miner มาก่อนนะฮะ ซึ่งผมโหลดมาไว้แล้ว เราก็เปิดเข้าไป แล้วก็คลิกขวาตรง Start Miner แล้วก็ Edit ขึ้นมา แล้วตรง Pool นะฮะ เราก็ไปก๊อปมาจาก Binance นะฮะ เราก็ไปที่การเงิน แล้วก็ไปที่ Binance Pool มันจะมีให้เลือกอยู่สองเหรียญนะฮะ คือ Bitcoin ที่ใช้เครื่อง เอ ซิก ในการขุด แล้วก็ ETH นะฮะ แล้วก็กดคลิกตรงนี้แล้วก็ Copy Link มาเลยนะฮะ แล้วก็เอามาวาง ผมวางไว้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็เป็น wallet นะฮะ ซึ่ง wallet ของผม ใครสนใจสนับสนุนมาได้นะฮะ <laughs> ก็กดตรงที่ ETH นะฮะ แล้วก็กดฝาก แล้วก็ copy ที่อยู่ wallet นะฮะ มาวางใส่ ผมก็ก๊อปมาไว้แล้ว แล้วก็ตรงชื่อ ชื่อ miner นะฮะ ต้องให้มันตรงกับที่เราตั้งไว้นะฮะ ก็คือเปิดเข้ามาหน้าแรกปุ๊บ เรามาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีคำว่าจัดการบัญชี เราก็กดเข้ามาแล้วก็สร้างบัญชีการขุดนะฮะ พอสร้างบัญชีการขุดแล้ว เราก็ก๊อปชื่อที่เราสร้างอ่ะ ของผมเป็น miner อาร์ ทู นะฮะ แล้วก็ก๊อปมาแล้วก็มาใส่ตรงชื่อ rig ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมใส่เป็นการ์ดจอหนึ่งตัวนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอา onboard มาขุดด้วย เดี๋ยวเครื่องแฮงก์ เมื่อกี้ก็แฮงก์ไปแล้วรอบหนึ่ง ได้อัดใหม่ <laughs> แล้วก็กดเซฟครับ เซฟเสร็จแล้วก็ Start Miner ขึ้นมาเลยครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ปล่อยมันไป แล้วรอดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ ช่วงรอนะฮะ ผมจะมาบอกว่า พูนี้มันทำงานยังไง ก็คือเวลาเราขุดใช่ไหมครับ มันจะตัดยอดทุกวันประมาณ แปดโมงครับ แล้วไม่มีขั้นต่ำนะครับ เว็บนี้ แล้วก็ค่าธรรมเนียมของเว็บนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งมันถูกกว่าผู้อื่นมาก แต่ข้อจำกัดคือมันต้องใช้ wallet ของมันเท่านั้นนะฮะ แล้วตรงนี้คือเราสามารถเช็คได้ว่าแรงขุดของเราแต่ละวันน่ะ มันขุดได้เท่าไหร่ของพูนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราดูของผมขุดได้ ยี่สิบเก้า นะฮะ เราก็ใส่ไปเลย ยี่สิบเก้า ผมจะขุดได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะฮะ ต่อวัน นี่คือต่อ ต่อวันนะฮะ ราคาที่ผมได้ต่อวัน เนี่ย มันเริ่มจะขึ้นแล้ว อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนมาเป็น ETH นะฮะ เพราะว่า ตอนแรกผมก็ขุด เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรสักอัน เรามาเดี๋ยว อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนให้เป็น ETH นะฮะ แล้วก็รอ รอมันขึ้น เนี่ย เมื่อกี้คอมมันดับ มัน <laughs> เพิ่งขุดขึ้นมาได้เท่านี้เอง แล้วก็มาดูที่รายได้ของผมก่อนนะฮะ คือมันจ่ายทุกวัน นี่ จ่ายทุกวัน ของผมเป็นการ์ดสองตัวนะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ สี่ จี กับการ์ดตัวนี้แหละครับ แต่ผมขุดใน Linux นะครับ เพราะว่า Windows มันการ์ด สี่ จี มันขุดไม่ได้ แล้วใครอยากรู้วิธีขุดให้ได้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอ็ม เอช เนี่ย มันขุดยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำ ทำคลิปสอนให้ดูอีกทีนึงฮะ ก็คือมันจะโอน นี่ของผมมีอยู่หลายบัญชีเลย บัญชีนี้มัน อันนี้คือยอดรวมนะฮะ ที่มันจ่าย แล้วก็ตรงนี้ด้วย มันจะโอนเข้าตรงนี่นะฮะ เราเข้ามาตรงนี้ มันจะโอนเข้าบัญชีของ Pool มันจะมี wallet Pool กับ wallet อ่า Spot นะฮะ พอมันโอนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถกดโอน เดี๋ยวผมหาเหรียญ ETH ก่อน นี่นะฮะ เราสามารถกดโอน กดโอนเงินจากพูลเข้าไปในบัญชี wallet ของเราได้ แล้วก็เอาไปทำการเทรดซื้อขาย Bitcoin ได้นะฮะ ตอนนี้มันขุดได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โห มันยังไม่ขึ้นเลย ทำไมมันนานจังอะ อันนี้ผมยังไม่ได้ overclock นะฮะ ก็คือเปิดเดิมๆ นี่ เดิมๆครับ manual ขุดได้ยี่สิบเก้าเลยเหรอ ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับ manual ยังไม่ลดยังไม่ได้ลดไฟเลย อุณหภูมิโอ้โห ขึ้นเยอะจัง เดี๋ยวให้มันเป่าออกก่อน มันร้อนเกินอ่ะ ตั้งร้อยองตั้งเก้าสิบใช่ไหม ผมดูตรงไหนเมื่อกี้ หรือเก้าสิบวัตต์ เอ่อ อ๋อ แรม เทมแรม เทมแรมแปดสิบ เฮ้ยทำไมมันขุดนานจังอ่ะ มันยังไม่ได้สัก ไอ้นี่เลย ไม่ได้สักแชร์เลย เราต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงครับ กำลังขุดมันถึงจะขึ้น นี่ไง ขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว นี่ไงครับ แล้วก็ขุด แค่นี้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ แล้ววันต่อไปมันก็จะโอนตังเข้า เอ้ยโอนใน ETH เข้ากระเป๋าเราเองนะฮะ ไม่ยากครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ